เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2567 นายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ นายสมมาตรมณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ และคณะเจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์ เข้าร่วมพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ แปลงหมายเลขทะเบียนที่ ชร 1154 บางส่วน ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ สัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชน ณ โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ โดยมีนายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี
ที่ผ่านมากรมธนารักษ์ได้สนองตอบนโยบายของรัฐบาล ตามแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนแห่งชาติ ด้วยการจัดที่ดินให้กับประชาชนได้ถือครองที่ราชพัสดุ ก่อนวันที่ 4 ตุลาคม 2546 ให้สามารถเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพิ่มคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้กับประชาชน การแก้ไขปัญหาดังกล่าวจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มีนโยบายที่ชัดเจน หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอแม่สาย ท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่สาย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ชุมชนดอยงาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ชุมชนเวียงพาน และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ชุมชนป่ายางผาแตก ที่ทำให้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานมอบสัญญาเช่าในวันนี้ครับ
โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึงปีพุทธศักราช 2566 กรมธนารักษ์ได้แจกสัญญาเช่าที่ราชพัสดุไปแล้ว 134,828 ราย โดยในปีงบประมาณ 2567 ได้ดำเนินการจัดให้เช่าแล้ว 6 พื้นที่ รวมเนื้อที่ 5,418 ไร่ 2 งาน 97.90 ตารางวา แบ่งเป็นเพื่ออยู่อาศัยเนื้อที่ประมาณ 824 ไร่ 1 งาน 56.90 ตารางวา และเพื่อการเกษตรเนื้อที่ประมาณ 4,553 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวา
โอ้ถ้าก่อนหน้านั้นก่อนที่กรม ราชพัสดุจะเข้ามาดูแลนะครับ ก็คือความกังวลที่ผมได้รับก็คือเรื่องการขอน้ำขอไฟแล้วก็พื้นที่แถวบ้านผมคือจะมีภัยพิบัติ คือการได้รับน้ำท่วมจากแม่น้ำสายครับผมก็จะเกิดความกังวลมากมายครับผมพอกรมธนารักษ์หรือว่ากรมพัสดุเนี่ยเข้ามาควบคุมดูแลคือผมรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นครับผมก็อยากจะขอขอบคุณนะครับกรมธนารักษ์ที่ เอื้ออำนวยนะครับที่จะให้สัญญาเช่ากับชาวบ้านนะครับในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านใดๆในตำบลเวียงพังคำนี้นะครับก็คือขอรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบทำให้เรามีหลักฐานเราสามารถที่จะแสดงตัวแสดงตน ได้อย่างชัดเจนครับผมจะทำการใดๆก็มีหลักฐานเรามีสัญญาเราก็อุ่นใจ
รอนานแล้วรอนานมากกว่าจะได้ใช่หลายปีแล้ว ก็คิดอยู่ว่าเอา ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่เราจะอยู่นานไหมเขาจะไล่เราตอนไหนแล้วเราต้องไปทำสัญญาหรือว่าเราจะเช่าเราจะซื้ออยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราก็กังวลอยู่ว่าเราจะมีที่อยู่ไหมถ้าเกิดเขาไม่ให้อยู่เงี้ยเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลอยู่ มีหลักฐานมีหลักประกันว่าต่อไปเราก็อยู่ได้เราไม่ต้องย้ายที่อยู่ไปที่อื่นแล้วเนาะเราก็สามารถทำอยู่ทำมาหากินได้ไม่ใช่คนอพยพไงก็อยากขอบคุณนะคะที่มอบความเป็นคนมีที่อยู่เนาะกับกรมธนารักษ์กับ หน่วยราชการทุกส่วนที่มอบสิ่งนี้ให้ค่ะเหมือน มีโอกาสอะมีโอกาสมากดีใจสุดๆเลยพูดไม่ถูกดีใจจนตื้นตัน
สำหรับการมอบสัญญาเช่าให้แก่ราษฎรที่ถือครองที่ราชพัสดุในพื้นที่ครั้งนี้ มีผู้ได้รับสัญญาเช่าที่ราชพัสดุจำนวน 500 ราย เนื้อที่ 273 ไร่ 76.90 ตารางวา
โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์เนี่ยเป็นโครงการที่เราเรียกได้ว่าเป็นการพลิกชีวิตประชาชนนะครับในเรื่องอะไรในเรื่องของการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นปัจจัยอันดับต้นๆของการดำรงชีวิตเลยนะครับเราต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์เป็นโครงการที่จะให้สัญญาเช่าที่ดินของพี่น้องประชาชนในอัตราที่ต่ำและอัตราที่เป็นมิตรต่อพี่น้องประชาชน ก็พี่น้องประชาชนที่ได้สัญญาเช่าของธนารักษ์เนี่ยสามารถนำไปขอไฟ ขอน้ำขอบ้านเลขที่สามารถเอาไปกู้แบงค์ได้นะครับ ต่างๆเหล่านี้เป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน จากวันนี้จากวินาทีนี้เขาเปลี่ยนจากคนที่ไม่มีความมั่นคง กลายเป็นคนที่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย
ทั้งนี้กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์พร้อมขับเคลื่อนโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์สัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชนในอีก 5 พื้นที่ ประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดปัตตานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดราชบุรี สำหรับโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์กรมธนารักษ์ร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วนได้บูรณาการความร่วมมือเพื่อดำเนินโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาล ทำให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน มีความมั่นคงในอาชีพและรายได้นำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดี อีกทั้งยังเป็นการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย